อ่าสวัสดีครับทุกคนครับนี่น้องเอิร์ธนะครับอ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อย สวัสดีครับน้องเอิร์ธวันนี้ มาไปเที่ยวทุ่งนาใช่ไหม อ่าไหนจะพาไปดู อะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเอิร์ธจะพา ไปดูว่าที่ทุ่งนาเอิร์ธมีอะไรบ้าง โอ้อันนี้เป็น
แปลงผักครับ
โอ้เป็นแปลงผักสวนครัวใช่ไหม มีอะไรบ้างโอ้นี่ เราก็ปลูกเป็นแปลงผักที่ กินได้เนาะอันไหนที่พอทานได้มีพริกนี่ พริกเราก็ปลูก อันนี้ก็จะเป็น หัวหอมนะครับตัวนี้กำลังที่กำลังปลูกนี่เป็น ผักชีนะครับแล้วก็ผักกาดบ้านเราเรียกว่าผักกาดหินนะ อันนี้ก็จะเป็น พวก ผักซีล่าอ้อย ไปกะเพราอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งเนาะ มีเบิดครับพี่น้อง นี่ต้นบักแข่งต้นบักเขือ บรรยากาศ อันนี้เรามาข้างนอกอันนี้ ต้นบักองุ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังงาม นี่คนปลูกต้นองุ่นใช่ไหม <laughs> อ่านี่ กะจะให้มันข้านขึ้นทั้งปีละครับเป็น อันนี้บักองุ่น นะครับ ก็จะได้ทั้งกินทั้งชม
พ่อครับต้นมะพร้าวโตครับ
ด้านหลังก็จะเป็นผักสวนครัว นี่อันนี้ผัก ผักเลี้ยง ที่ภาคใต้เขาเอามาผัดกินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาเป็น มะพร้าวใช่ไหมครับนี่
มะพร้าวน้ำหอม
อืม
ต้นใหญ่แล้ว
ครับกำลังโตเนาะ ตัวนี้จะเป็นขาเหลือง
ต้นนี้ก็กำลังโต
ครับ อ่ะพี่ก็พา พี่น้องไป ชมที่ ข้างสระน้ำหน่อย อันนี้ก็จะเป็น
พ่อครับอันนี้ต้นอะไรอะครับพ่อ
ต้นไม้ต่างๆนั้นทานตะวันครับ
ทานตะวัน
นี่เห็นไหมอันนี้จะเป็นหมากครับพี่น้อง หมากสองฝั่งทาง อ่า ได้เป็นบรรยากาศ นี่ฝนเพิ่ง หยุดตกครับพี่น้อง นี่อันนี้เป็น สระน้อยเอาไว้เลี้ยงกบเลี้ยงปลา นะครับฝนมาก็เริ่มเต็มแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นต้น มันเบอรี่เพิ่นว่า นี่มันเบอรี่ สิเฮ็ดเป็นสุ่มครับพี่น้องนี่ ไปสุด ตัวนี้เลยใหญ่ขึ้นมากก็สิโค้งขึ้นเป็นสุ่มรูปหัวใจ ย่างลอดไปก็ได้กินหน่วยมันเบอรี่นำนะครับ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนี่ต้นผงชูรสเพิ่นว่า
ต้นผงชูรส
<laughs> ภาษาไทยเขาว่าต้นหยังหมดนี่ เขาเรียกต้นผงชูรส อันนี้ก็จะเป็น รอบขอบสระ นี่กล้วยกำลังงามครับพี่น้อง โคกหนองนาโมเดลเล็กๆของเราเนี่ยกล้วยก็กำลัง แตกใบแตกหยังกำลังงาม
ไม่ว่าลงไม่ได้แน่เลย
นี่ต้นมะขามป้อม อันนี้เต็มสาแล้วครับพี่น้อง
บัวหายไปไหนหมดนะครับพ่อ
ก็ฝนตก นะครับมันก็จมลงข้างล่างเดี๋ยวมันก็พยายามที่จะยืดขึ้นมา นี่ต้น ตูมแขกต้น ผักอีลำ
พ่อครับ
นะครับพี่น้อง
เออว่าต้นนี้มันน่าจะไม่ค่อยโตนะ
อันนี้ผักหวานบ้าน เอาไหนพาพี่น้องไปดู บนสะพานดูสิครับ นี่บรรยากาศรอบสาครับพี่น้อง ต้นดอกแคกำลังงามครับ ตะไคร่ก็กำลังงาม เขียวกำลังแตกครับนี่
กบกบ
อันนี้บรรยากาศ นี่สะพาน มาให้อาหารปลา <laughs>
โอ้ยกบ น่ะ
นี่ตรง รูปหัวใจเราก็มีต้นไม้ต้นจิกน้ำเพิ่นว่าผักกระโดนน้ำครับนี่ รอให้เพิ่นใหญ่ก็จะเป็นห่มอยู่กลางเกาะกลางน้ำพอได้มานั่งเล่นชมวิวครับ
ก็ดินยวบ
โอ้ ดินมันอันนี้อย่าไปเหยียบนะครับเนี่ย มันอันตรายนะ อืม ดินมันลมๆครับพี่น้องยานมันพัง กำลังดูดน้ำเนาะ ไป เดี๋ยวเราดูไปดูรอบๆนี้ดีกว่า น้ำกำลังไหลครับพี่น้องฝนตกมา บัว ปกติบัวนี่ขึ้นเยอะแล้วครับนี่ แต่ว่า
น้ำท่วม
น้ำมาน้ำมันก็ท่วมเดี๋ยวมันก็คงขึ้นใหม่ นี่ก็ บักพร้าวน้ำหอมเฮานี่ประมาณเกือบสามสิบต้นครับพี่น้องปลูกไว้ อ่าทั้งหมดรอบ นี่ฝั่งนี้ก็มีพวกกล้วยไข่ครับ ฝั่งเมื่อกี้นี่เป็นกล้วยน้ำว้า กับกล้วยหอมฝั่งนี้ก็สิมีกล้วยไข่กล้วยหอมครับพี่น้อง นี่รอบสระ เป็นบรรยากาศ
พ่อครับต้นใหญ่ไปไหน
นี่ด้านหน้าก็จะมีคลองเล็กๆนะครับอันนั้นเป็นเถียง นะครับ
พ่อครับ แล้วลูกมะพร้าวต้นใหญ่เออไม่ใช่แล้วลูกกล้วยต้นใหญ่เหรอครับ
นั่นไงครับ
นี่เหรอ นี่เหรอ
นี่ต้นบักท่าน ท่านพันครับพี่น้อง
โน่ทับทิมไม่รู้สึก รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีใบ
อันนี้ต้นข้าวเมาครับนี่ ต้นบักข้าวเมาเพื่อนมาผู้เฒ่าว่า <laughs> ต้นข้าวเมา บักฮุงก็กำลังสีใหญ่ครับพี่น้อง
ว่า
อ่าอ้อมเนี่ยมีบักฮุงมีบักเขือ
มีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วย
อ่าต้นทับทิม
พ่อเห็ดอะไร
อ่าเห็ดเห็ดเนี่ยเห็ดเบื่อได้นั่น
ฮะ
เห็ดมันเกิดขึ้นกับอันนี้เฉยๆมีความชื้นนี่บักเขือคืนเท่ากับมีครับนี่บักทับทิม อ่านี่ นี่กล้วยไข่ครับพี่น้องกำลังงาม
โอ้ย เห็ด พ่อครับเห็ดเบื่อเต็มเลย
<laughs>
นั่นนี่เหรอครับลูกกล้วย
ครับ เนี่ยที่มันขึ้นมันโตเร็ว
ถ้าทำไมโตเร็วจัง โตเร็วมากเลย
อันนี้กล้วยน้ำว้า ตัวนี้บักแข้งขมเด้อพี่น้องนี่เป็นยากำลังงามคือกัน ปลูกไว้เบิดมีหอดบักแข้งใหญ่บักแข้งขม
ต้น
อ่า
มัน
ในห่วงระยะเวลาสามเดือนครับ สามเดือนนี่ก็ค่อยปลูกนั่นปลูกนี่ นี่ต้นบักกูดก็มีต้นบักนาว ต้นบักพริกต้นชะอมมือปลาขาบ้านเฮา
ต้นไผ่ก็ใบ
เป็น
อะไร
ปลาเลยครับพี่น้องนี่กำลังงาม มีบักนาว
พ่อครับอันนี้
นี่บักต้องครับนี่ย่ำได้ผู้สีใหญ่
พ่อครับอันอันนี้ไผ่พันธุ์จีนเหรอครับพ่อ
อ่าอันนั้นบักไผ่น้อยครับ ไผ่น้อยอันนี้ไผ่กิมซุง นี่นี่ต้นไผ่กิมซุง อันนี้แม่ไผ่น้อยนี่เห็นบ่กำลังออกนอครับนี่
ต้นทุเรียน
พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เอามาปลูกเดือนกว่าๆนี่เพิ่นออกนอแล้วนี่ไผ่น้อย
<laughs>
กำลัง เดี๋ยวก็สิเป็นกอไผ่นี่ก็กิมซุ่งครับมีอยู่สามกอ นะครับมีอยู่สามกอ
ต้นทุเรียน
นี่อันนี้ทดลองเบิ่งครับที่ได้เป็นตาได้กินบอทุเรียน เอาลองเบิ่งเนาะครับ <laughs> ลองดูลองดู มีต้นทุเรียน
ต้นผักขาต้นอีหยังอ่ะบ่มีใบเลย
นู่นไอ้ นู่นต้นส้มมอ
ต้นมอ
อ่านี่ต้นบักสมมอครับขั้นใหญ่นี่เอ้ยได้กินหน่วยย้อนอยู่ได้ครับเป็นโฮมพร้อมนี่ต้นสมมอ
แล้วต้นตาลมันจะเกิดไหมครับพ่อ
อ่า เอ่อต้นตาลเกิดครับนั่นก็ต้นตาล เอ่อเอามาเพาะชำ ด้านหลังนี่จะเป็น ป่าบักม่วงหิมพานต์ครับพี่น้อง
แล้วไม่รู้เลย
อ่าตอนนี้ เอาออกเฮ็ดเป็นโคก จกสาประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะครับก็เหลืออยู่ประมาณอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบต้นครับตัวนี้ไปสุดที
พ่อครับ
นะครับ
ต้นอะไรอะครับพ่อไม่มีไม่มีใบเลย
นี่ครับต้น ป่าบกบวงหิมพานต์ยาวลงไปสุดเลยนะครับ ประมาณร้อยสิบต้นครับตอนนี้ ตรงนี้นี่ต้นบักวาครับพี่น้อง <laughs> ต้นบักวาเฮ้า มีต้นบัก ไฟ ต้นบักลำไยนี่ครับต้นลำไย เนาะ ด้านนี้ก็เป็นบักพร้าว เป็นกล้วยอ้อมนะครับ
เดือด
อันนี้ต้นอะไรปิยพัฒน์รู้ไหมนี่
ไม่รู้ต้นมะกรูด
ต้นส้มโอตัวนี้ อ่าอันนี้ส้มโออันนี้ส้ม นี่ต้นบักส้มบักสตอก็มีพี่น้อง <laughs> กำลังติดนี่ต้นสตอ อืม นี่ต้นบักซีดา พันกิมจูนี่ต้นบักเขือพ่วงบักแข่งเห้าบักฮุ้ง มีอ้อมครับพี่น้องนี่บักเขือพ่วงก็ เริ่มออกหน่วยก็มีครับต้นใหญ่ต้นอะไร
โอ้ ไอ้ที่นอน
เนี่ยมาดูฝักซีดาปิยพัฒน์เห็นบอมันออกหน่วยนี่ อันนี้เห็นบอ
ครับ
อืมใกล้จะได้กินหน่วยแล้วนี่ก็บักพริกครับพี่น้องบักพริกปี ปลูกเป็นแถว นี่อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าเฮ้าครับ
นี่มันต้นอะไรล่ะครับพ่อ
อันนี้ผักติ้ว
ผักติ้ว
ต้นผักติ้วก็กำลังงามครับกำลังแตกอีกปีหนึ่งสองปีนี่สูงถ่วมหัวเมดนี่ก็ โอ้ยเป็นโฮมนะครับตัดแต่งในนิดหน่อยก็ปลูกมีไม้พุ่มสูงพุ่มกลางพุ่มต่ำแล้วก็ปลูกอ่า
มะละกอ
นี่บักพริกมะละกอ นี่สมมงครับพี่น้อง นี่ต้นบักสมมง ด้านล่างนี่ก็ คุณยายก็เอาต้นคามาปลูกอ้อมเลยครับ นี่มีต้นคานี่เวลามันแตกนี่อู้สิมีแต่ปลาคาอ้อมในพักที่สอง ด้านใต้ส่วนด้านหน้านั่น สิเป็น หญ้าแฝกครับป้องกันดินพังทลายแต่ก็มีแน่ครับ บางเทื่อฝน ตกมาหลายๆก็ มีแน่ครับตอนนี้ ก็เป็นบรรยากาศนี่อ้อมสระรูปหัวใจ ด้านหลังก็จะเป็น ป่ามะม่วงหิมพานต์ด้านข้างก็สิเป็นป่าเขาครับพี่น้อง อ่าพอได้กินเขาน้ำนั่นกินนี่น้ำเนาะบ้านสวนพอเพียงใช่ไหมปิยพัฒน์
ครับ
อ่าบ้านสวนพอเพียงของเด็กชาย Piyaphat Karaket นะครับ
ต้นยาง เนี่ยครับ ต้นยางนาของพวกเรา
อ่าไหนไปดูต้นใหญ่ๆต้นไหน อ่านี่แถวนี่ก็สิปลูกยางหน้าเป็นแถวครับพี่น้อง
อืม
นี่เห็นบ่ครับ กำลังปลูก ได้อานิสงส์จากคุณครูด้วยนะครับ อ่าคุณครูวิชัยสุธาศรี แน่ท่านผู้ใหญ่บ้าน หนูพิษสติปันแล้วก็คุณครู วิชัยทองแกะมาให้มาเพิ่มอีกห้าต้นนี่บัวกันไปแล้วประมาณ สามสิบต้นครับช่วงนี้ที่ปลูกเป็นแถวยาวมาเลยครับ เป็นต้นยางหน้า
หอดคอกงวดเลยครับ
ไปหอดคอกงัวเลยเพิ่นว่า นี่เห็นบ่ครับกำลังงามนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจในอนาคตไม้พลังงาน เอากับปลูกไว้ ระยะห่างกับสองเมตรสองเมตรนิดๆครับ ด้านกลางก็สิเป็นป่าเขาครับพี่น้อง
มีหมดกัด
นี่ ก็จะปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สลับกันไปด้านข้างก็จะเป็น ป่ามะม่วงหิมพานต์นะเดี๋ยวปิยพัฒน์นำไป หลังจากนี้เราจะไปดูอะไรกันต่อครับปิยพัฒน์
ดูวัวครับ
โอ้ไปดูวัวของเด็กชายปิยพัฒน์น้องอะไร
น้องชมพู่กับน้องเข็มขัด
นี่ ก็จะเป็นป่ามะม่วงหิมพานต์กำลังได้สองปีกว่าๆครับพี่น้อง อ่า ก็ได้ให้คุณตาคุณยายลงมาหน้าแล้วก็เก็บในมันขาย ปีละหมื่นสองหมื่นไปสิพ่อได้บ่ <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นปลาลงไปเง่าครับ ปลาบกม่วงส่วนด้านหลังประมาณห้าสิบต้นนี่น่าจะสามปีแล้วนะครับตัวนี้สองปีกว่าๆข้างหน้านะสามปีกว่าๆนี่ อ่า ระหว่างต้นบกม่วงหิมพานต์นะครับแต่ละต้น ผุนไปสุดผุนเลยได้ครับนี่อีกไกลเติบอยู่ครับ ในส่วนของระหว่างต้นจังสี่นี่ครับพี่น้อง ก็เอาต้นยูงแน่ต้นดูแน่ต้นสักทองแน่ ต้น ตะเคียนทองแล้วก็ต้น ยางหน้าปลูกสลับไประหว่างกลางร่องครับพี่น้องเพราะว่า ต้น บกม่วงหิมพานต์อาจจะมีอายุการใช้งานบ่โดนหลังจากม้างป่าออกก็ยังมีป่า ใหม่เหล่านั้นเกิดขึ้นอีกนะครับ เอากับปลูกแซมกันไปไว้ นะครับยางละยี่สิบสามสิบต้นละครับ อันนี้เป็นคอกวัว อันนี้มาหอดคอกงัวแล้วพี่น้อง คอกวัวของปิยพัฒน์ อ่า ครับกำลัง
กำลังกินหญ้า
อ่ากำลังกินหญ้า
ไม่ผสมเลย
อืมเขาได้กินหญ้า กำลังมีความสุขกำลังใหญ่ครับพี่น้องงัว อันนี้มูลมั่งสังขยา <laughs> เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับในวันหยุดกะพาลูกมาออกจากหน้าจอครับพี่น้องมา เรียนรู้นะครับมาเล่นอยู่ทงอยู่ทาให้หน้าสร้างบรรยากาศในยุคโควิด นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ อ่าออกจากคอกวัวมาก็ ด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเป็นนาข้าวนะครับ อ่าพอได้เฮ็ดนำมีทั้งโขกมีทั้งหนองมีทั้งหน้านี่หน่อย ในแบบฉบับของพวกเรา อยู่บ้านสวนพอเพียง บ่ได้เฮ็ดใหญ่ครับพี่น้อง เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินสร้างบรรยากาศอันนี้ต้นบักหมากเด้อ อ่า
แล้วไปดูต้นกระโดน
ฝนกำลังเศร้าครับบรรยากาศกำลัง
ไปดูตรงนู้นกันครับ
สบายสบาย ไปดูอะไรนะครับ
ไปดูต้นดอกไม้ครับ แล้วก็ต้นทานตะวัน
นี่เป็นด้านหลังครับ ปลูกปลาคา
สวย พ่อครับบักอื้อใหญ่แล้ว
นี่ด้านหน้านี่อันนี้ต้นบักแต่ครับพี่น้องนี่ไว้ถ่ายมันเป็นโฮมใหญ่ๆอยู่ทางหน้า อันนี้ทางเขานะครับทางเขาเถียงเด้อ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ต้นผักเมกหรือเสม็ดแดงต้น แล้วก็ต้นมันปลาเฮานะครับพี่น้อง ต้นมันปลาต้นลำไย ต้นจิกน้ำเฮาครับพี่น้องนี่ฝั่งนี้
บักอื้อไงล่ะครับ
รอให้ใหญ่โอ้มี
บักอื้อ
มีฟักทองนี่โอ้เป็นหน่วยเหรอครับ หลายหน่วยอยู่ <laughs> ไหนเออปิยพัฒน์เปิดดูให้ดูหน่อย โอ้นี่นี่ทางนี้ก็มีเด้อนี่ สามสี่หน่วยอยู่เห็นอยู่ กำลังเกิดวืดแนวกินครับพี่น้อง
ต้นบักขามก็มี
อืม นี่ ปลาบกอื้อ อันนี้ก็ต้นย่อครับนี่ ต้นยอตัวนี้ก็จะเป็นพวกหวานไฟครับปลาสมุนไพรมีกระชายขาวกระชายดำนี่ครับอยู่ตรงนี้
ว่านไฟเอาไว้ทำอะไรอะพ่อ
ก็เอาไว้กิน เป็นสมุนไพรนะครับ
อืม ว่านไฟเอาไว้ทำอะไรบ้าง
มีขมิ้นด้วยนี่ครับต้นขมิ้นครับพี่น้อง
พ่อครับว่านไฟมีประโยชน์อะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยครับ
ไล่ผีปอบได้ด้วย
<laughs> นี่อันนี้กำลังปลูกลงไม้ครับนี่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 กำลังยอดฮิต ว่านหางเอียงก่อนนี่เขาเอื่นนะต้นฟ้าทลายโจรเห็นบ่นี่ครับ เป็นป่า ป่าทลายโจรเด้อทางนี้
รักษาโควิด สิบเก้าได้
อ่านี่ต้นดูเขาก็มีครับฟังด้านข้าง นี่ครับต้นประดูกำลังงามนะครับ แถวนี้สิบต้นอยู่ในป่าอีกยี่สิบเป็นสามสิบนะครับต้นยูงอีกสามสิบ อ่ามีหกสิบกว่าต้นครับตอนนี้ อันนี้เป็นปลา เผือกครับพี่น้องนี่ปลาเผือกด้านข้าง ปลูกเผือกไว้กินนะครับนี่กำลังปลูก อ่าเป็น ป่าเล็กๆนะครับมีสวนสมุนไพรนี่ก็ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหคือกันครับ อ่าอันนี้เขียวเสวย นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้า ทางเข้าของเถียงนาบ้านสวนเรานะครับ <laughs> นี่นะครับพ่อได้มาเล่นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ <laughs> อันนี้ปิยพัฒน์เอามาเป่าเล่นด้วยนะครับสร้างบรรยากาศ นะมาทุ่งนา เราก็มากันด้วยรถคันนี้แหละครับนี่ สามล้อเครื่องของเรา ครับ ก็เป็นบรรยากาศคอยเฮ็ดคอยสร้างอยู่กินอยู่มวลครับพี่น้อง อ่าขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับกำลังใจทุกท่านที่ให้มานะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเดี๋ยวมีโอกาสกะสีมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ Piyaphat Karaket ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน